Welcome back to Thai War Machines ช่องที่นำเสนอทุกความเคลื่อนไหวด้านยุทโธปกรณ์และเทคโนโลยีการทหารใหม่ล่าสุดจากทั่วโลก โดยเฉพาะสำหรับผู้ชมชาวไทยวันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับสุดยอดรถถังหลักรุ่นใหม่ที่สร้างความฮือฮาไปทั่ววงการอาวุธยุทโธปกรณ์โลก นั่นก็คือ New สองพันยี่สิบห้า AlwaysMBT ซึ่งได้รับการพัฒนาขึ้นเพื่อให้พร้อมรบในทุกภูมิประเทศ ทุกสภาพแวดล้อมและการเผชิญหน้ากับภัยคุกคามจากสงครามสมัยใหม่ New สองพันยี่สิบห้า AlwaysMBT หรือที่หลายประเทศเรียกกันว่า รถถังที่ไม่มีวันหยุด ได้รับการออกแบบด้วยแนวคิดที่เน้นความทนทาน ความยืดหยุ่นและพลังทำลายล้างที่เหนือชั้นวิศวกรผู้ออกแบบได้คำนึงถึงการรบในยุคใหม่ที่ไม่ใช่แค่การต่อสู้ระหว่างรถถังกับรถถังอีกต่อไป แต่ยังรวมถึงการตอบโต้โดรนอาวุธแม่นยำสูงและเทคโนโลยีสงครามอิเล็กทรอนิกส์ โครงสร้างภายนอกของ AlwaysMBT ปี สองพันยี่สิบห้า ถูกสร้างจากวัสดุเกราะผสมที่ทันสมัยที่สุด เช่นเซรามิกเสริมคาร์บอนไฟเบอร์และเกราะแบบโมดูลาร์ที่สามารถเปลี่ยนหรือเสริมได้ภายในไม่กี่นาที จุดเด่นอยู่ที่การป้องกันรอบคัน ไม่ว่าจะเป็นเกราะป้องกัน อาร์ พี จี เอ ที จี เอ็ม และแม้แต่อาวุธพลังงานสูงที่กำลังเริ่มใช้ในสนามรบจริง อาวุธหลักของ AlwaysMBT คือปืนใหญ่ลำกล้อง หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิเมตร รุ่นใหม่ที่สามารถยิงกระสุนเจาะเกราะและกระสุนอัจฉริยะที่มีระบบนำวิถีในตัวได้ แม่นยำสูงและมีพลังทะลวงที่มากกว่าปืนลำกล้อง หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ที่รถถังส่วนใหญ่ใช้อยู่ในปัจจุบัน นอกจากนี้ยังมีระบบยิงร่วมกับโดรนลาดตระเวน ทำให้สามารถเล็งและโจมตีเป้าหมายได้แม้ไม่ได้อยู่ในสายตาโดยตรงของคนขับ ส่วนอาวุธรองก็ไม่น้อยหน้ามีป้อมปืนควบคุมระยะไกลติดตั้งปืนกลหนัก สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร พร้อมระบบตรวจจับความร้อนกล้องอินฟราเรดและระบบ เอ ไอ วิเคราะห์ภัยคุกคามแบบเรียลไทม์ ซึ่งสามารถล็อกเป้าหมายได้อัตโนมัติและยิงตอบโต้ภายในเสี้ยววินาที เครื่องยนต์ของ AlwaysMBT ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นแบบไฮบริดดีเซลอิเล็กทริกที่ให้กำลังสูงถึง หนึ่งพันแปดร้อย แรงม้าวิ่งได้ทั้งในสภาพปกติและโหมดลับเสียง ซึ่งเหมาะอย่างยิ่งสำหรับภารกิจลอบโจมหรือเคลื่อนที่เข้าใกล้ศัตรูโดยไม่ถูกตรวจจับ การใช้พลังงานไฟฟ้ายังช่วยลดการปล่อยความร้อน ทำให้ยากต่อการตรวจจับด้วยกล้องตรวจจับความร้อนอีกด้วย ภายในตัวรถยังได้รับการออกแบบให้ทันสมัยและปลอดภัยสำหรับพลประจำการ มีระบบช่วยชีวิตในกรณีฉุกเฉินระบบป้องกันสารเคมีชีวภาพและนิวเคลียร์และที่สำคัญที่สุดคือระบบควบคุมแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ที่เชื่อมต่อกับศูนย์บัญชาการและระบบข่าวกรองกลางได้ทันที มีหน้าจอสัมผัส เอ ไอ อัจฉริยะช่วยวิเคราะห์และเสนอทางเลือกการรบให้กับผู้บัญชาการภายในรถ อีกหนึ่งจุดแข็งของรถถังรุ่นนี้คือระบบ Active Protection System หรือระบบป้องกันเชิงรุกซึ่งสามารถตรวจจับและทำลายขีปนาวุธหรือกระสุนที่มุ่งหน้ามายังตัวรถถังได้ก่อนจะถึงตัว ไม่ว่าจะเป็นการใช้ลำแสงเลเซอร์หรือการยิงกระสุนสกัด ระบบนี้ทำงานร่วมกับเรดาร์ความถี่สูงแบบ สามร้อยหกสิบ องศาทำให้รถถังสามารถป้องกันตัวเองจากการโจมตีรอบด้านได้แบบเรียลไทม์ ในด้านการปฏิบัติการจริงรถถัง AlwaysMBT ได้รับการทดสอบในหลายสภาพแวดล้อม ทั้งทะเลทรายหิมะป่าดิบและพื้นที่เมืองที่ซับซ้อนผลการทดสอบพบว่ารถถังรุ่นนี้มีประสิทธิภาพยอดเยี่ยมในการรบระยะประชิด การสนับสนุนกำลังพลภาคพื้นดิน และการสู้รบระยะไกลทั้งยังสามารถทำงานร่วมกับโดรน ยู เอ วี และระบบอาวุธไร้คนขับอื่น ๆ ได้อย่างลงตัว มีหลายประเทศแสดงความสนใจใน AlwaysMBT สองพันยี่สิบห้า โดยเฉพาะประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงประเทศไทยที่กำลังมองหารถถังรุ่นใหม่มาทดแทนรุ่นเก่าที่ใช้งานมาหลายสิบปี ด้วยงบประมาณด้านกลาโหมที่เพิ่มขึ้น และทิศทางยุทธศาสตร์ที่เปลี่ยนไป รถถังรุ่นใหม่นี้อาจกลายเป็นหนึ่งในกำลังรบหลักของกองทัพไทยในอนาคตอันไกล ประเด็นที่น่าสนใจคือความสามารถของ AlwaysMBT ในการรองรับการอัปเกรดในอนาคตซึ่งหมายความว่าหากมีเทคโนโลยีใหม่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ การรบแบบไร้คนขับหรือการใช้พลังงานทางเลือกก็สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้โดยไม่ต้องเปลี่ยนตัวรถถังทั้งคัน นี่คือการออกแบบที่คิดไกลและล้ำยุคอย่างแท้จริง สำหรับผู้ชมชาวไทยที่ติดตามความเคลื่อนไหวของกองทัพและเทคโนโลยีการทหาร การมาถึงของ New สองพันยี่สิบห้า AlwaysMBT ถือเป็นการเปลี่ยนเกมในสงครามยุคใหม่ เพราะนี่ไม่ใช่แค่รถถังธรรมดาแต่คือ ศูนย์บัญชาการเคลื่อนที่ ที่เชื่อมต่อโลกขององค์การรบแบบเก่ากับโลกอนาคตที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูล ความเร็วและความแม่นยำ ลองจินตนาการถึงกองทัพไทยที่มี AlwaysMBT เป็นกำลังหลักในหน่วยเกราะ ทั้งในภารกิจป้องกันชายแดนหรือการปฏิบัติภารกิจร่วมกับชาติพันธมิตรในภูมิภาค คงจะสร้างความเกรงขามและยกระดับศักยภาพการรบของไทยให้ทัดเทียมประเทศมหาอำนาจ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Thai War Machines เพื่อไม่พลาดข่าวสารความรู้และบทวิเคราะห์ด้านยุทโธปกรณ์ระดับโลกที่เราเตรียมไว้ให้คุณเป็นพิเศษ ฝากกดไลค์กดแชร์และแสดงความเห็นว่าคุณคิดอย่างไรกับ AlwaysMBT สองพันยี่สิบห้า รถถังที่อาจกลายเป็นอนาคตของกองทัพไทย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ